มันไม่ใช่ความปรารถนาหรือว่าความเจตนาของทางผู้นำรัสเซียเองที่ต้องการจะคุยด้วยความสัมพันธ์ที่ดี
แต่ว่าการก่อเหตุจริงๆมันมาจากเมดเวเดฟที่เขาไปพูดเรื่องของสหรัฐกับอินเดียสหรัฐอินเดียแล้วอินเดียแล้วสหรัฐก็เล่นอินเดียจริงๆแล้วก็ทางเมดเวเดฟบอกว่าจะทำนิวเคลียร์นะตอนนี้บอกเอานิวเคลียร์เดี๋ยวมามาฟาดกันเอาเรือน้ำเข้าไปแล้วก็จะคุยไหมถ้าไม่คุยเดี๋ยวเดี๋ยวก็เห็นกันอะไรเงี้ยนั่นเป็นเป็นขั้นตอนของมัน เป้าหมายของปูตินเนี่ยก็คือขอให้ปลดอาวุธของยูเครนแล้วก็ไม่ให้ตะวันตกเนี่ยส่งอาวุธให้ซึ่งทางเยอรมันเข้าไปแล้วแล้วก็ทำลายอาวุธให้หมดนั่นหมายความว่าต่อไปเนี่ยรัสเซียจะยึดยูเครนต่อได้ไอ้เรื่องนี้มันต้องดูว่ายูเครนจะรับได้ไหมแล้วยูเครนกำลังคิดว่าจะยอมปลดอาวุธไหมเพราะปลดอาวุธก็เข้ากันเดี๋ยวปูตินก็จะมายึดได้ทั้งประเทศไงซึ่งอันเนี้ยถ้าปูตินเลิกอันนี้ได้เนี่ยการเจรจาจะจบเลย แล้วผมเชื่อว่าถ้าไม่จบเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องที่จะสะท้อนกลับไปถึงแม้ว่ามันจะไม่มีผลถึงอะไรกับรัสเซียมาก